ไม่มีสลิปเงินเดือนกู้ไม่ได้ไม่จริงนะ ซึ่งใครที่ทำงานอิสระขายของออนไลน์รายได้ไม่คงที่ยังมีโอกาสกู้ได้เพียบแค่รู้วิธีแทนสลิปที่ธนาคารเขาดูจริงๆนะ เดี๋ยววันนี้สรุปให้ครบแบบฟังจบสมัครได้เลย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ธนาคารกับฟินเทคเนี่ยเขาไม่ได้ดูสลิปเงินเดือนอย่างเดียวแล้วนะ เขาดูคำว่ารายได้พิสูจน์ได้มากกว่าแปลว่าถ้าคุณมีเงินเข้าออกบัญชีชัดเจน มีลูกค้าโอนมา มี คิว อาร์ พร้อมเพย์ให้ดู ถือว่าเป็นรายได้ตามจริงทั้งหมดวิธีแทนสลิปที่ใช้ได้จริงที่สุดข้อ หนึ่ง ใช้สเตทเมนต์หกเดือนแทนสลิปได้เลย เงินเข้าบ่อยๆ สวยที่สุดเข้ามากกว่าที่จ่ายออก ใช้บัญชีเดียวไม่กระจายเงินหลายบัญชีจำไว้ว่าเงินเข้าบ่อยเนี่ยดีกว่าเงินเข้าก้อนใหญ่เดือนละครั้ง ข้อ สอง ใช้รายได้จากลูกค้าแทนสลิปนะ โอน คิว อาร์ พร้อมเพย์โอนจากลูกค้าประจำรายได้จากแพลตฟอร์มอย่าง Shopee Lazada Grab Line Man หรือว่าอื่นๆเนี่ยรายได้แบบนี้ธนาคารนับว่าเป็นรายได้จริงทั้งหมดเลย ข้อ สาม เขียนหนังสือรับรองรายได้เอง ให้ใส่ข้อมูลไปว่าทำอาชีพอะไร รายได้เฉลี่ยเท่าไหร่ มีลูกค้าประจำไหม เรื่องนี้หลายคนไม่รู้นะ แต่ว่าช่วยให้โอกาสอนุมัติสูงขึ้นมาก ข้อ สี่ ใช้รูปกิจการช่วยได้ ถ่ายร้านถ่ายแผงถ่ายสินค้าที่ขาย บิลซื้อของใบส่งพัสดุ ระบบ เอ ไอ ของหลายแอปนะ ดูรูปกิจการจริงๆนะ และข้อ ห้า วินัยการเงินดีชนะทุกอย่าง ไม่ให้บัญชีติดลบ ไม่สมัครหลายเจ้าพร้อมกัน จ่ายบิลตรงเวลา ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเข้าเครดิตหลังบ้านโดยตรง ต่อไปนี้เป็นสินเชื่อที่ไม่ใช้สลิปก็กู้ได้นะอัปเดตส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมตัวจริงเสียงจริงที่คนค้นหาเยอะที่สุดในปีนี้ หนึ่ง ออมสิน Digital Financial Inclusion น้ำหนักได้เบามากนะ บอกกับอาชีพอิสระเงินเข้าออกไม่ต้องมาก แต่ว่าต้องสม่ำเสมอ วงเงินเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ ห้าพัน สูงสุดจนถึง ห้าแสน บาทก็ยังมี สอง Xpress Loan กสิกรไทย ดังในเรื่องของการไม่ใช้สลิปเนี่ยก็ยื่นได้นะ ใช้บัญชีเงินเข้าออกบ่อยๆ ช่วยได้เยอะ วงเงินเริ่มต้นก็ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทก็มี สาม Good Money เงินดีๆจากออมสินนะ เป็นแอปถูกกฎหมายแท้ๆ วงเงินเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งพัน จนถึง สองหมื่น บาท อนุมัติไว คนเนี่ยค้นชื่อกันหนักมาก สี่ SiamDL วงเงินเริ่มต้น สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท เหมาะกับคนที่หาเงินด่วน ไม่ใช้สลิปเงินเดือนก็ยื่นได้ ห้า Shopee Loan นะ หรือว่า S Easy Cash เนี่ยแม่ค้าออนไลน์ชอบมาก คนที่ใช้แอป Shopee ก็ชอบมากนะ รายได้จากการขายหรือว่าการใช้งานแอปเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานนะ วงเงินเริ่มต้นก็ตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสนก็มี หก TrueMoney Wallet นะ ในนั้นจะมีสินเชื่อมากมายให้เลือก ใช้แอปเดียวจบเลย รายได้จากร้านค้า รายได้จาก rate profile เนี่ยช่วยในการอนุมัติได้เยอะนะ วงเงินเริ่มต้นก็หลักพัน สูงสุด ห้าแสน บาทก็ยังได้ เจ็ด Rabbit Cash อันนี้คนทำงานบริษัทโรงงาน คนที่ไม่มีสลิปเงินเดือนหรืออาชีพอิสระเนี่ยขอแค่มีสเตทเมนต์เงินเดือนเข้าออกเนี่ยนะก็จะได้วงเงินไปเลยตั้งแต่ สองพัน จนถึง หนึ่งแสน บาท สาม Finnix อันนี้ฮิตที่สุดนะสำหรับอาชีพอิสระดูจากรายได้เงินเข้าออกจริง วงเงินเนี่ยตั้งแต่ สองพัน นะสูงสุดที่ หนึ่งแสน บาทก็อนุมัติได้ไวด้วย เก้า Line BK อันนี้ไม่ใช้สลิปเนี่ยยื่นได้เลยนะถ้าเงินเข้าบัญชีสม่ำเสมอ วงเงินเริ่มต้นก็หลักพันสูงสุดก็ แปดแสน เลยนะและสิบ UOB CashPlus เนี่ยไม่มีสลิปได้เลย ถ้ามีสเตทเมนต์ดีๆนะ วงเงินเริ่มต้นก็หลักพันหลักหมื่นถึงหลักแสนก็มี เคล็ดลับผ่านง่ายที่คนไม่รู้มาก่อน อนุมัติยากเพราะอะไร เงินเข้าออกก้อนเดียว เงินเข้าแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือนเนี่ยก็ถือว่าต่ำมากแล้วนะ เงินเข้าประจำวันหรือว่าประจำสัปดาห์เนี่ยถือว่าผ่านง่ายที่สุดไม่ต้องมีสลิปแต่ต้องมีเงินเข้าต่อเนื่องนะอย่างน้อยสามเดือนขึ้นไป สูตรนี้คือทีเด็ดนั่นแหละ เงินเข้าบ่อยดีกว่าเงินเข้าก้อนใหญ่ อย่างที่คุณเห็นแล้วเนี่ยไม่มีสลิปเงินเดือนก็ยื่นกู้ได้เนี่ยเกือบทุกเจ้าเลยนะ แค่จะต้องพิสูจน์รายได้แบบที่เขาตรวจสอบได้ จะ คิว อาร์ จะขายของจะขับไรเดอร์จะทำงานอิสระเนี่ยทุกอย่างพิสูจน์ได้หมด
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับถึงเงินนะครับ
นึก
นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ